นี่ชอบตกอยู่นั่นเนี่ยต้องเอามันไปริม
จะให้มันกินเหรอ นี่ผสมใหม่แล้วเหรอ
อืม
ผสมกับอะไร น้ำร้อน
ใช่
ที่ไหน
ข้างล่าง
ร้อนอุ่นแล้วมันหายยังอ่ะ
หายตั้งนานแล้วทำตั้งนานแล้ว ไม่กี่ครึ่งชั่วโมงหรอก
มาป้อนตัวไหนเดี๋ยวอ่ะ
ป้อนตัวนี้อยู่
อ๋อมันกินแล้วนี่
กินแล้วต้องแย่หน่อย
จริงๆต้องเคยอ๋อจะป้อนสองตัวสลับกันเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้มันชอบแบบกินเนี่ย ตัวนี้ตัวที่ชอบกินที่สุด
อืม
บอลลี่หนึ่งได้ไหม
ได้ป้อนไปเลย ป้อนไปก็ได้ อย่ากำหัวเดี๋ยวคอหักกลัวมากเลยนะ บีบประมาณ บีบประมาณ หัวเนี่ย นี่ไอ้นี่ ลูฟิโน่เขาเรียกลูฟิโน่ป้านึกออกแล้ว ลูฟิโน่คือตาแดง
มันชอบแย่งตัวนี้กินอยู่เลย ไม่เจ็บหรอ ไม่เอาไม่เอา เขานี่อยู่ในกรง เนี่ยเอานี่อยู่ในนี้ ไป อุ้ย มีผ้าไหมป๊าป๊า
ทำไมอ่ะ
มันเลอะปาก ทำเสร็จแล้ว
<laughs> เดี๋ยวคอหักอ่ะ อย่าให้มันเข้าจมูกนะเคิร์นะ มันตามอาหารขอ